ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำตัวละครของ Zill ที่เพิ่งถูกปรับมาใหม่นะครับวิธีการ combo แล้วก็ rune ไอเทมพลังแฝงให้ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับซึ่งก่อนที่จะเข้าไปดูเนี่ยผมขออะไรนิดนึงนะครับใครที่ไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกันเนี่ยฝากกดให้กันด้วยนะครับส่วนใครที่ดูผมมันนานแสนนานเลยไม่กดให้กันอีกเนี่ยใจร้ายใจดำมากๆเลยนะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเป็นกำลังใจกันด้วยนะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะยังไงก็ฝากกดให้กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับโอเคก่อนจะไปดู rune ไอเทมพลังแฝงนะเรามาดูกันก่อนว่า Zill ใน patch นี้เนี่ยใช้ combo หรือ mechanic อะไรที่ทำให้มันเก่งขึ้นนะครับแล้วก็ปรับอะไรกันมาบ้างนะครับสำหรับตัวละครของ Zill ที่ถูกปรับมาเนี่ยผมต้องบอกแบบนี้ว่ามันปรับมาให้เก่งขึ้นในช่วงกลางเกม late game นะครับเพราะตัวละครของ Zill นะครับเดี๋ยวจะเปิดมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับในส่วนของสกิลนะครับสกิลติดตัวของ Zill เนี่ยก็คือแบบเวลาเราใช้สกิล1สกิล2หรือ ulti โดนศัตรูเนี่ยมันก็จะมี stack ใช่ปะถ้า stack ครบ3เนี่ยมันจะตีใช่ปะพอมันตีเสร็จปุ๊บเนี่ย cooldown สกิล2มันจะรีนะครับสมมติใช้สกิล1ไปอะสกิล1สกิล2ฟันปุ๊บสกิล2ใช้ได้อีกทีอันนี้ก็คือ passive ของ Zill นะครับซึ่งเวลามันแตก damage เนี่ยเรามาดูตรงนี้กันนิดนึงนะครับเมื่อ Zill โจมตีเป้าหมายที่ติดสัญลักษณ์สมบูรณ์นะครับจะสร้างความเสียหายเวท8บวก 0.4 HP เปอร์เซ็นต์ HP นะครับสูงสุดและยกเลิก cooldown สกิล2ก็ปกติเลยซึ่งเราจะให้ดูตรงนี้ว่า Zill เนี่ย passive มันปรับมาใหม่คือตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับซึ่งตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดของมันเนี่ยมันไม่ได้ตีแค่ 8% เลือดนะครับถ้าเราดูดีๆเนี่ยมันจะตี 8% เลือดบวกกับ 0.4 0.4 ตรงนี้คืออะไรเรามาดูกันนะครับ 0.4 ตรงนี้เนี่ยคือ damage เวทของมันนะครับ Zill เนี่ยมันบอกไว้ว่าถ้า damage เวทของมันอ่ะ200 หน่วยขึ้นไปนะครับเอาเดี๋ยวผมเอาไอ้นี้มาใส่แล้วกันถ้า damage เวทของ Zill 200 หน่วยขึ้นไปเนี่ย Zill จะตีเขาเรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเพิ่มอีก 1% นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะตีได้มากสุดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมขอลองเป็นแบบไอเทมเวทล้วนๆเลยแล้วกันนะครับในการเร่ง damage ให้ตัวละครของ Zill นะ ผมจะเล่นเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย ปึ๊บพอผมใส่ของเวทอันนี้ damage เวทของผมจะประมาณสัก 2,300 นะครับ 2,300 ก็เอาไปหารได้เท่าไหร่วะประมาณ 11% ป่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะประมาณ 11 เห็นไหมเนี่ยมันก็จะเป็น8บวก 11% เลือดก็ตีจริงๆเนี่ยตีประมาณ 19% ของเลือดสูงสุดของศัตรูคือถ้ายิ่งศัตรูเลือดเยอะยิ่งโดนตีแรงเกมนี้ผมก็เลยเอาสกัดนะครับสกัดที่มีเลือดประมาณ 24,000มาให้ Zill เนี่ยลองไม้ลองมือลองตีดูนะครับว่า Zill จะตีเท่าไหร่นะครับลองดูนะ skill 1นะครับ skill 2ฟันปุ๊บเห็นปะ damage มันจะประมาณ 5,400 ซึ่งไม่ต้องแปลกใจเลยว่าที่มีคนไปตี Dark Slayer ตอนประมาณ late game 20 กว่านาที แล้วตีโดน damage ประมาณ 15,000 16,000 17,000 18,000 เนี่ยก็ไม่แปลกเพราะว่ามันตีตามเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับยิ่งเลือดเยอะแบบเนี้ยสกัดเลือดมันประมาณ 20,000นะครับเราตีโดน 5,000 ถ้า Dark เลือดประมาณ 40,000 50,000เนี่ยเราก็ตีโดนแน่นอนอยู่แล้วว่าเราต้องโดนประมาณแบบโอ้โหเยอะมากนะครับจะโดนเป็นหมื่นบวกๆไปเลยนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของ Passive Zill ที่ถูกปรับมานะครับต่อมาผมขอแนะนำ mechanic ที่หลายคนอาจจะรู้แล้ว แต่ว่าหลายคนก็อาจจะไม่รู้นะครับในส่วนของการกระโดด skill 2ได้ 2 รอบนะครับโดยที่ตีครั้งเดียวแล้วกระโดดได้ 2 รอบ ปกตินะครับปกติตัวละครของ Zill เนี่ย ก็อย่างที่เห็นนะว่าเรากระโดดได้รอบเดียวนะครับเนี่ยตีเสร็จปุ๊บเรากระโดดออกมาได้รอบเดียวถูกไหมแต่ว่าเนี้ยเทคนิคเนี้ยผมเคยอธิบายไปแล้วแต่ขออธิบายซ้ำนะครับเทคนิคนี้คือเทคนิคการใช้ ulti นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอขายของทิ้งก่อนเดี๋ยวมันแรงไปนะครับเทคนิคการใช้ ulti นะครับใช้ ulti ปุ๊บตีในจังหวะเดียวก่อน ulti จะหมดแล้วเราจะกระโดดได้2รอบการ combo จะเป็นประมาณนี้นะครับเราจะ combo ตามปกติตีปุ๊บใช่ไหมแล้วก็เปิด ulti ไปปุ๊บแล้วก็ตีแล้วก็กระโดดออกมาเห็นปะมันจะรี cooldown skill 2เห็นปะมันจะกระโดดแบบกระโดดไป skill 1 skill 2ฟันนะครับอย่างที่เห็นเนาะเมื่อกี้เราจะเป็น skill 1 skill 2ฟันนะครับแล้วก็เปิด ulti แล้วก็ฟันให้ถูกจังหวะแล้วก็กระโดดมามันจะกระโดดได้2รอบแต่บางทีมันก็ไม่ติดนะครับแต่ว่า mechanic ของมันก็คือเวลาใช้อะครับขออธิบายแบบนี้เร็วๆง่ายๆเลยนะเวลาใช้ ulti นะครับเราอยากกดตีรัวๆแบบนี้สมมติเราใช้ ulti แล้วกดตีรัวๆเห็นปะไอ้ตรงปุ่มหมัดกดตีรัวๆมันจะไม่ติดครับเราต้องกดตีแบบก่อนที่มันจะเขาเรียกว่าอะไรก่อนที่มันจะหมดอะก่อนที่มันจะหมดแล้วเราค่อยกดตีแบบนั้นได้อยู่เนี่ยตีปุ๊บกระโดดออกมาประมาณนี้เห็นป่ะมันก็จะโดดได้2รอบนะครับซึ่ง combo ก็จะทำให้เราเนี่ยโดดได้มากสุด3รอบก็คือโดดเข้าไปใช่ป่ะใช้ skill ปุ๊บตีเสร็จอ่ะเปิด ulti แล้วตีต่อแล้วกระโดดกระโดดประมาณนี้แต่ว่าย้ำนิดนึงว่าเวลาตีอ่ะนะครับเวลาตีอ่ะใช้ skill ไปใช่ป่ะตีเสร็จปุ๊บวิ่งออกมานิดนึงนะอย่าแบบกดตีปุ๊บกด ulti เลยถ้าตีปุ๊บกด ulti เลยมันเหมือนการเรา auto ตีอยู่เนี่ยแล้วถ้าเราเปิด ulti ไปมันก็เหมือนกับเรา auto ตีอยู่แล้วเพราะงั้นมันจะไม่ติด mechanic นี้ประมาณนี้นะครับในส่วนของ mechanic ของตัวละคร Zill ใน patch ปัจจุบันนะครับต่อมาเรามาดู rune ไอเทมพลังแฝงกันบ้างนะครับอันนี้ก็อธิบายไปเรียบร้อยนะสำหรับ passive ของ Zill นะครับที่หลายคนมองว่าเฮ้ยมันตีแรงจังพี่มันตีเป็นหมื่นเลยมันตีได้ไงก็อย่างที่เห็นนะตีตามเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับไอเทมเวทยิ่งเยอะยิ่งตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดได้แรงขึ้นนะครับเมื่อกี้ลืมให้ดูอย่างหนึ่งเดี๋ยวมาดูที่ไอเทมกันเลยแล้วกันไม่ใช่สกัดสิพี่มาต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของไอเทมกันบ้างนะครับซึ่งไอเทมเนี่ยก็ค่อนข้างจะง่ายนะสำหรับตัวละครของ Zill นะครับก็คือเปิดมากับ Hunter Knife นะครับแล้วก็ขึ้น Monster Bane ต่อได้เลยไม่ต้องขึ้นรองเท้าก่อนนะครับหลังจากออกดาบฟาร์มกลางเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลือกระหว่างรองเท้ากันซีซีกับรองเท้าเจาะเวทนะครับซึ่งความแตกต่างก็เหมือนกับเพนคลิปที่แล้วที่ผมแนะนำไปเลยก็คือเราเนี่ยจะออกรองเท้ากันซีซีต่อเมื่อเราเจอตัวละครที่ stun เยอะๆนะครับเช่นเจอดีลักเจอแกล็กแก๊กก็ stun เยอะนะมีแบบใบด้วยนะครับแล้วก็เจอเทนเจอโอมาอะไรเงี้ยออกรองเท้ากันซีซีก็ค่อนข้างจะดีนะครับแต่ว่าในกรณีที่เราเจอแบบตัวเลนกลางเป็นแบบตูเลนนะครับ offlane เป็นฟอเรนติโนแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ carry เป็นแบบพวกตัวละครที่ไม่มี stun แบบไฮยาเตะอะไรเงี้ยนะครับเราออกเจาะเวทมาก็ดีทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับซึ่งผมมองว่า patch เนี้ยยังไงคนแม่งก็ เลือกตัว stun มาเยอะอยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยรองเท้ากันซีซีก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างที่จะดีกว่านะสำหรับผมนะครับก็ผมแนะนำว่าเป็นรองเท้ากันซีซีแล้วกัน ต่อมาเนี่ยก็จะขึ้นเป็น Loki's Curse นะครับก็จบไปสำหรับ2ไอเทมชิ้นแรกนะครับหลังจากออกเสร็จปุ๊บนะครับชิ้นถัดไปเอาจริงอ่ะเหมือน plain ทุกอย่างเลยตัวละครของ Zill นะครับชิ้นถัดไปถ้าเรามองว่าเรายังไม่รู้ว่าจะออกอะไรก็ขึ้นเป็น Spooky Mask ก่อนนะครับแล้วก็ดูว่าทีมเขาเนี่ยมีแท้งเยอะคิดว่าเขาจะออกทอยหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ออกทอยเนี่ยชิ้นต่อไปเราก็ออกเป็น Evil Secret ได้เลยนะครับก็คือเอามาขึ้นระหว่างเจาะเกาะพัดกับเจาะเกาะ Evil นี่แหละนะครับซึ่งความแตกต่างของ 2 ชิ้นนี้ก็อย่างที่อธิบายไปหลายคลิปแล้วเนาะว่าอันนี้ก็เจาะตัวละครที่แบบไม่ค่อยมีการเวทก็จะตีแรงมากๆนะครับแต่ว่าถัดไปเนี่ย Staff of Null มันก็เจาะพวกตัวละครที่มีทรอยได้ดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่สถานการณ์นะครับถ้าเราเล่นแบบนี้นะครับถ้าเล่นเจาะเล็กเนี่ยเจาะเล็กเสร็จปุ๊บเราขึ้น Spooky Mask เจาะเล็กเสร็จปุ๊บขึ้นเป็นมงกุฎได้เลยนะครับแต่ว่าทางกลับกัน ถ้าเราแบบขึ้นเป็นแค่เจาะเล็กแล้วเราอยากขึ้นพัดอ่ะก็เอาเจาะเล็กก่อนแล้วค่อยมงกุฎนะครับแล้วต่อมาค่อยขึ้นเป็น Staff of Null ก็ยังไม่สายนะครับเพราะว่าถ้าเราออก Staff of Null ตอนต้นเกมเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มมันเจาะเวท 40% แต่ว่าบางคนอ่ะมันแบบกันเวทแค่แบบ100กว่าๆหรือว่า200อะไรเงี้ยมันแบบเจาะไม่เยอะเพราะงั้นอ่ะเอาเราออกไปในส่วนของ Spooky Mask เนี่ยเจาะ 75% มันจะดูเยอะแหละนะครับ Spooky Mask ก่อนแล้วขึ้นอันนี้แล้วค่อยขึ้นเป็นพัดก็ยังไม่สายนะครับสำหรับตัวละครของ Zill หรือว่าถ้าใครเล่น Zill แบบอยากออกพัดทีหลังนะครับก็ได้เราก็จะมาออกเป็นในส่วนของไอเทมสำคัญของ Zill กันก่อน ซึ่งก็คืออันเนี้ย Rhea Blessing นะครับเป็นไอเทมสำหรับการดูดเลือดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะบอกว่าเราออก Rhea Blessing ชิ้นที่ 3 ก็ได้นะครับสำหรับตัวละครของ Zill เพราะมันเนี่ยเป็นตัวละครที่นัวในวง fight หนักมากๆ แล้วก็เป็นตัวละครที่พึ่งพา Rhea's Blessing เยอะที่สุดในเกมแล้วมั้งเพราะว่าแบบดูดเลือดเยอะนะพอใกล้ตายก็แบบมีเกาะเด้งมาเป็น assassin ที่แบบคุกวงในแบบสุดๆอะนะครับเพราะงั้นไอเทมชิ้นเนี่ยRhea's Blessing เนี่ยเราจะออกแบบไหนก็ได้นะครับจะออกแบบนี้ก็ได้ขึ้นแบบนี้ก็ได้แล้วก็แบบนี้ก็ได้คือทั้งนี้ทั้งนั้นอะแล้วแต่เลยแต่สำหรับผมผมแนะนำว่าประมาณเนี้ยกำลังดีนะครับประมาณเนี้ยกำลังดีนะครับออกอันนี้เป็นชิ้นที่ 3 ก่อนให้คิดไว้ก่อนว่าเราจะออกอะไรแล้วชิ้นที่4ให้เลือกระหว่าง damage กับ sustain นะครับ damage ก็คือมงกุฎ sustain หรือว่ารีเลือดก็คือ Rhea's Blessing ประมาณนี้นะครับในส่วนของไอเทมแต่สำหรับผมอะผมออกแบบนี้นะครับผมออกประมาณนี้ซึ่งชิ้นที่ 4 ผมไม่แน่ใจเหมือนกันมาแล้วแต่สถานการณ์เกมอะเนาะแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นแข็งก็ได้หรือว่า Holy of Holy ก็ได้สำหรับคนที่อยากเร่ง damage นะครับแล้วพอไปแบบ กลางเกม late game จริงเนี่ยถ้าแบบอีกทีมแบบโอ้โหทอยแม่งทั้งทีมอ่ะเราก็ออกเป็น Staff of Null ก็จะดีกว่าในส่วนของ Evil Secret เยอะมากๆนะครับเพราะอย่างที่เห็นเนาะ Staff of Null บวก damage เวท180 Evil Secret บวกแค่120นะครับคือแบบต่างกันเยอะมากๆประมาณนี้ในส่วนของไอเทมนะครับต่อมามาดูในส่วนของรูนกันบ้างนะครับรูนของ Zill เนี่ยก็ยังเป็นรูนพื้นฐานอยู่เหมือนเดิมผมเคยลอง Desolate Spirit Stay แล้วรู้สึกว่าแม่งโคตรตีช้าเลยแบบไม่ทันใจนะก็เลยใส่เป็นในส่วนของ Awake นะครับ Awake 10 เหมือนเดิมครับ Spirit 10 แล้วก็ Sustain 10 นะครับในการตีไวนะครับตีไวมีโอกาสติดคีแต่เราก็ไม่ได้สนใจคีนะเขาเรียกว่าตีไวเจาะเวทนะครับแล้วก็ตีไวนั่นแหละ <laughs> ก็จะเป็นแบบตีไว32นะครับเคลื่อนที่เร็ว 10% นะครับเอาไว้ไล่ล่าแล้วก็เจาะเวท64แล้วก็อัตราคี5% ซึ่งเป็นของแถมนะอัตราคีเนี่ยโอเคประมาณนี้นะครับในส่วนของรูนไอเทมนะครับต่อมาพลังแฝงนะ พลังแฝงเนี่ยผมขอแนะนำเป็นเซตเอ้ยใช้เซตนี้ป่ะเซตนี้แหละถูกแล้วเซตนี้นะครับพลังแฝงผมแนะนำเป็นเซตนี้โหผมแม่งยาวมากเลยอยากตัดผมโคตรๆแต่ว่ากลัวโควิด <laughs> กลัวโควิดมาต่อครับผมในส่วนของพลังแฝงก็จะใช้เป็นฮิวก็ได้เป็นแข็งก็ได้แล้วแต่ว่าเราถนัดหรือว่าชอบแบบไหนนะครับก็สำหรับผมเดี๋ยวนี้ผมถนัดแข็งแล้วก็เลยเอามาเป็นแข็งนะครับเมื่อก่อนผมก็จะใช้เป็นฮิวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่นะครับต่อมาก็จะเป็น Gunslinger ในการเร่ง damage เวทกายภาพก็เอาอันนี้แหละคุ้มสุดแล้วจะใช้อันนี้ก็สำหรับพวกยืนเลนแต่ว่าซิลเนี่ย เราก็ไม่ค่อยเจอซิลยืนเลนสักเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นก็เอาเป็น Gunslinger ดีแล้วก็ตายเกิดเวลาตายปุ๊บกดเกิดมันจะได้ทำจังหวะได้อีกรอบนะครับหรือว่ามั่นใจในการตายก็คือแบบบวกไปบวกสุดฆ่าเขาได้1คน2คนแล้วเราก็แบบเข้ามาช่วยเพื่อนอะไรเงี้ยตายเกิดมาช่วยเพื่อนได้ทีหลังเนี่ยตายเกิดก็ดูเป็นอะไรที่ดีเนาะแล้วต่อมาเนี่ยก็จะใช้เป็นในส่วนของ Raging Inferno ก็ได้สำหรับการเร่ง damage นะครับหรือว่าจะเอามาเป็น Devourer ฆ่าแล้วเลือดเด้งก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่แต่สำหรับผมเนี่ยก็ถ้าอยากเร่ง damage ก็เป็น Raging ถ้าอยากฆ่าตายแล้วแบบเลือดเด้งก็เป็น Devourer นะครับแล้วแต่สุดท้ายก็จะเป็นแบบDeadly Claw นะครับในการเร่ง damage ประมาณนี้ แล้วมันก็จะมีคนที่เล่นซิลในสายแดงอ่ะประมาณนี้นะครับมันก็จะมีคนที่เล่นซิลในสาย Curse of Death อยู่นะครับก็คือปา skill 1กระโดด skill 2ฟันตู้บเลยครับเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเพราะ patch นี้อย่างที่ผมบอกไปข้างหน้านะว่ามันตีแรงมากๆนะครับการใช้ Curse of Death เนี่ยก็จะเป็น damage ที่มหาศาลมากๆนะ สำหรับคนเล่นสายนี้ก็จะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกลัวตายสักเท่าไหร่แล้วก็ต้องอาศัยฝีมือค่อนข้างจะช่ำพอสมควรเนาะก็ใครอยากลองเล่นสายนี้ก็ลองดูครับมันก็แรงมากๆเช่นเดียวกันนะสำหรับสายนี้นะครับประมาณนี้ผมแนะนำ2สายสำหรับสายโล่เนี่ยมันก็เล่นได้แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะก็จะเป็นเขาเรียกว่า เวลาโดน damage เยอะๆจะมีโล่เด้งวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่น่าวิ่งเร็วขึ้นมีโล่เด้งถึกขึ้นแล้วก็ตีเป็นเวทแวมไพร์มากขึ้นประมาณนี้แต่ส่วนตัวไม่ค่อยชอบ ก็เลยขอข้ามแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมของเราเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมแล้วก็การทำ combo ของน้อง Zill ใน patch ปัจจุบันให้ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตัวละครของ Zill ใน patch นี้เนี่ยผมได้แนะนำไปข้างหน้าแล้วนะว่าตัวละครของมันเนี่ยจะเก่งมากๆเลยในช่วงกลางเกม late game นะครับก็คือมันจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดที่สูงขึ้นเรื่อยๆตาม damage เวทของมันนั่นเองนะครับซึ่งอย่างแรกเนี่ยมาดูวิธีการฟาร์มแบบง่ายๆง่ายๆของ Zill กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ skill ผมก็คิดว่าผมแนะนำไปข้างหน้าเรียบร้อยแล้วเนาะเทคนิคการฟาร์มก็คือเนี่ยลาก creep มานะครับประมาณนี้แล้วก็ปา skill 2ให้โดนแบบนี้เห็นไหมปา skill 2ให้โดน creep 2ตัวนะครับแล้วเราก็ฟาร์มไปเลยครับฟาร์มหลั่นล้าหลั่นล้าไปเลยครับผมนี่ฟาร์มไปเลยเห็นไหมฟาร์มไปเรื่อยๆเห็นไหมมันก็จะฟาร์มเร็วนะครับสำหรับการฟาร์ม2กองซึ่งต้องบอกไว้เลยว่าตัวละครของ Zill เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งในตัวที่ฟาร์มเร็วที่สุดในเกมอยู่แล้วนะครับเทียบเท่ากับเอรันดอร์หรือว่าตัวละครหลายๆตัวที่ฟาร์มเร็วได้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมมันก็จะเป็นตัวที่ฟาร์มเร็วเนี่ยปา skill 1ไปติด stack 1ปาดึงกลับเนี่ยติดอีก stack 1 skill 2กระโดดไปได้ stack 1ก็ครบ3 stack ตีปุ๊บก็โบ๊ะกระโดดได้อีกรอบโดดไปโดดมาดึงดังดึงดังไปเลยกันเลยทีเดียวนะฮะอ่ะก็ฟาร์มไปเรื่อยในช่วงต้นเกมไม่ต้องรีบไม่ต้องทำอะไรเลยตัวละครของน้อง Zill เนี่ยเวลาเล่นก็มอง minimap ไปให้เพื่อนทำอะไรอยู่หรือว่าถ้าเล่นกับทีมก็สบายหน่อยแบบนี้เวลาเราตี buff แดงเนี่ยผมแนะนำว่าปา skill 1กระโดด skill 2แล้วปา skill 1โดด skill 2แล้วกด punish 1ทีกำลังดี ผมมองว่า patch เนี้ย creep มันอึดขึ้นครับทุกคนเพราะงั้นเนี่ยตัวละครหลายๆตัวแบบตัวเวทเนี่ยก็ถูกปรับขึ้นมาแบบ Zill กับเพนอะไรเงี้ยก็ถูกปรับให้ตีไอ้พวก creep ได้ดีขึ้นจังหวะนี้แม่งโดดติดเฉยเลยถ้าไม่ติดนี่คือเข้าไปโดดเกาะหัวแล้วแต่ไม่เป็นไรครับเจออลิสฟิจุงเบยแล้วก็ฆ่าได้อยู่ดีเพราะว่าอลิสมันไม่ใช่ตัวละครที่แบบเขาเรียกว่า มี mobility อ่ะต้องพูดตรงๆอลิสเป็นตัวละครที่ Zill ค่อนข้างจะชอบนะกระโดดถึงตัวปุ๊บคือตายนะครับแล้วเกมนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่เขาเล่นเอาฮาไปเนี่ยนี่60กว่าดาวนะเนี่ยแม่งเอาอลิสไปยืน offlane ฮาเกินแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็สู้เต็มที่ครับ ฟาร์มไปแต่ก็อย่างที่เห็นนะเขาหยิบตัวฮาเกินเนี่ยแต่สกอร์เนี่ย1-2นะโดนเขากระทืบอยู่นะทีมเราฟาร์มไปก่อนไม่เป็นไร Zill จากตัวที่เก่งมากๆในตอนต้นเกมได้ถูกเปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะผมต้องบอกนี้ไว้อีกรอบหนึ่งนะครับว่าเก่งในช่วงกลางเกม late game แล้ว Zill อะนะครับต้นเกมถามว่าเก่งไหมก็เก่งนะครับแต่ late game ก็เก่งกว่าก็อย่างที่บอกว่าตัวละครของ Zill เนี่ยสามารถตี Dark ได้ damage เป็นหมื่นเลยยิ่ง late game เนี่ย Zill ยิ่ง solo Dark ได้ดีนะครับเพราะยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงนะครับอย่างที่ผมลองตีสกัดให้ดูนะว่ามันตีตามเปอร์เซ็นต์เลือดยิ่งเลือดเยอะยิ่งโดนแรงยิ่งเลือดน้อยก็โดนเบาประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครของ Zill เนาะ เนี่ยการเข้าไปซึ่งต้องบอกก่อนว่าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเฉพาะ stack ครบ3เท่านั้นนะครับไม่ใช่แบบตี1ครั้งแม่งตี 20% เลือด 20% เลือดไม่ใช่นะครับต้องให้แบบนี้ stack ครบตีปุ๊บ skill 2รีอันเนี้ยคือ1 passive นะครับคือ passive 1ครั้งอันนี้ก็คือโดนโบ๊ะเลือด1ครั้งประมาณนี้แล้วก็ใครอยากลองเทคนิคที่ผมแนะนำไปข้างหน้าก็ลองได้นะครับเทคนิคกระโดดปา skill 1พุ่ง skill 2ตี1ทีวิ่งวนนิดนึงกด skill กด ulti แล้วก็ฟันตอน ulti จะหมดแล้วก็กระโดด skill 2 skill 2ได้2รอบโดยที่แบบตีครั้งเดียวก็ step นั้นลองดูได้แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยถนัดว่ะ <laughs> ผมมาแนะนำได้นะครับผมเป็นคนที่แนะนำได้แต่ผมมาเล่นไม่ได้ไอ้ step นั้นนะต้องบอกก่อน คือมันแบบฟังดูเหมือนง่ายนะแต่พอทำจริงมันยากอยู่นะผมก็เลยแบบไม่คิดจะทำแต่ถ้าใครแบบยังเป็นน้องๆยังเป็นเด็กๆกำลังหัดเป็น main Zill อยู่ก็ลองทำดูนะครับทำได้ก็คือได้เปรียบโคตรๆอ่ะแต่ส่วนตัวผมแก่แล้ว แนะนำก็พอแนะนำก็พอให้ไปทำเองคงไม่ไหวใช้แบบนี้ปกติก็โอเคผมก็โอเคผมอยู่แล้วเนี่ยประมาณนี้กระโดด combo ง่ายๆสมมุติว่าเป็นอลิสแบบเนี้ยหรือว่าเป็นตัวละครที่แบบไม่มีทางสู้ก็กระโดดไปอาจจะปา skill 1ไปข้างหลังปาไปข้างหน้าก็ได้แล้วก็กระโดด skill 2ตามไปแล้วก็ ulti นะครับ skill 1จะแบบกิ้งกลับมาหาเราแล้วก็โดน damage แล้วก็โดน ulti ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บฟันอีกทีก็ skill 2ต่อได้ประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งตัวละครของ Zill ต้องบอกนี้ว่าการ combo มันไม่มีอะไรเลยอย่างที่ผมบอกปา skill 1ให้โดนกระโดด skill 2ฟัน1ทีอ่ะถ้ามีศัตรูอยู่คนเดียวก็อาจจะกระโดด skill 2อีก1ทีแล้วก็กระโดด ulti ตามแล้วก็ฟันปับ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 หลุดออกมาปุ๊บฟันติด passive เสร็จปุ๊บเขาตายอะไรเงี้ยนะครับซึ่งตัว Zill เนี่ยต้องบอกตรงนี้เลยว่าเมื่อก่อนมันแพ้แทง มันตีแทงไม่เข้าครับทุกคน แต่ว่า patch เนี้ยผมมองว่าเป็นตัวแก้ทางสกัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกัด offlane สกัดป่าหรือว่าตัวละครที่เลือดเยอะๆนะครับ Zill ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดก็อย่างที่ผมได้ลองไปข้างหน้าเนาะสกัดเลือดประมาณ 20,000 กว่าเราตี1ทีเนี่ย damage 5,000 จาก passive เนี่ย stack เนี่ยคือแรงมากถ้าโดน2 passive เนี่ยก็คือแบบโดนเป็นหมื่นแล้วนะทั้งที่แบบเราก็ต่อให้เขามีผมบอกต่อให้เขามีแบบกันเวทอะต่อให้มีทอยอะก็ยังโดนแรงอยู่ดี เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับคือมันทะลุทะลวงครับ กระโดดไปปุ๊บอาจจะกระโดดไปยัด ulti ใส่หน้าอะไรเงี้ยให้เขาตายก็ได้ แต่ว่า มาหลอดอะเนาะ <laughs> แล้วก็ยังไม่ late game ด้วยอย่างที่บอกว่าตัวเราเก่งตอนกลางเกม late game ตอนที่แบบเริ่มมีไอเทมเวทเยอะๆนะครับเราจะตีโบ๊ะบะโบ๊ะบะแต่ว่าต้นเกมทำอะไรไม่ได้ก็ฟาร์มไปก่อนก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบอะไร เล่นเล่นฟาร์มฟาร์มเดินตะมุตะมิตะมุตะมิไปก่อนก็ได้แล้วแบบพอถึงจังหวะ fight จริงๆเล่นง่าย Zill ปรับมาใหม่อีกอย่างนึงคือ ulti อะ cooldown มันน้อยมากผมลืมบอกไปข้างหน้านะ cooldown ulti ของ Zill เนี่ยถ้าลด cooldown คดลดคดทุยคดอะไรล่ะลด cooldown ครบนะครับครบ 40% เนี่ย Zill จะใช้ ulti ปุ๊บกระโดด ulti ได้เรื่อยๆทุกๆ12 วินะครับ ulti เสร็จปุ๊บ ulti ต่อ ulti เสร็จปุ๊บ ulti ต่อ ulti เสร็จปุ๊บ ulti ต่อคือแบบโคตร OP นะครับเป็น Zill OP อย่างแท้จริงนะครับก็ลองเล่นดูสำหรับคนที่แบบอยากลองเล่น Zill นะก็ patch นี้ผมมองว่าเป็น patch ที่ Zill ดูเหมือนแบบจะเก่งที่สุดแล้วมั้งที่มันจะพอมี Zill มานะสำหรับผมก็ไม่ใช่ main Zill เหมือนกันแต่ว่าก็ลองเล่นแล้วรู้สึกว่าpatch นี้ Zill OP สุดแล้วตั้งแต่ผมเล่นมาแต่ก็ไม่รู้ว่า patch ก่อนหน้านะมันจะมี OP แบบนี้หรือเปล่านะหรือว่าผมเล่นไม่ทันไม่รู้ ก็สมมติเวทป่าเขาได้ก็เวทครับเนี่ยเข้าไปเนี่ยเห็นปะเราสามารถใช้ stack กับ creep ได้เนาะปา skill 1โดน creep ก่อนนะครับกระโดด skill 2ใส่ creep ฟัน1ทีกระโดดออกมาอะไรเงี้ยนะครับก็ทำ step แบบนั้นก็ได้ มันก็จะแบบกระโดดได้หลายรอบดีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ step แล้วแต่การ combo ของเราแล้วนะครับ แต่ว่าย้ำไว้อีกรอบนะครับว่า patch นี้เนี่ย creep เลือดค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ Zill ก็เป็นตัวละครที่ได้เปรียบกับ creep เลือดเยอะ ตีแบบเนี่ย dark ตีคองอะไรเงี้ยขี้แตกหมด ฟาร์มไปเรื่อยนะครับตัวละครของเราแต่ว่าสำหรับผมนะผมก็ยังไม่ค่อยชอบ Zill สักเท่าไหร่นะได้พูดตรงๆนะสำหรับตัวละครของ Zill เพราะว่าตัวมันเป็นตัวเข้าสุดอะผมไม่ใช่คนชอบเล่นตัวเข้าสุดสักเท่าไหร่ ส่วนตัวยังชอบพวกแบบโจ๊กเกอร์หรือว่าพวกทอนอยู่นะครับแต่ว่าก็โอเคแหละ <laughs> ก็โอเคแหละไม่แย่ไม่แย่ก็ไม่แย่ โดนกระโดดเข้ามาเห็นปะเอาแข็งมามันก็จะหลบจังหวะสำคัญได้นะครับแล้วก็แบบเล่นได้ต่ออะไรเงี้ยก็โอเคอยู่เหมือนกันสำหรับแข็งแต่บางคนจะเอาฮิวมาก็ได้ครับผมก็ไม่ขัดศรัทธานะ เนี่ย เห็นปะ ulti ไปปุ๊บ ulti มาอีกแล้ว ulti ไปปุ๊บ ulti มาอีกแล้ว patch นี้ ulti มันจะมาเร็วแล้วก็อย่างที่เห็นว่าผมเนี่ยใช้เป็นเจาะเกาะเล็กนะครับไม่ใช่เจาะเกาะเล็กดิคือเจาะเกาะเป็นแบบเจาะเกาะเป็นหน่วยคล้ายๆ Broken Spear แต่ว่า Broken Spear จะดีกว่าในของกายภาพนะสำหรับผมผมมองว่า Broken Spear ดีกว่ามูลาแต่ว่าของเวทอะไอเจาะเกาะเป็นหน่วยอะดูกากกว่าเจาะเกาะStaff of Null นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราแบบอยากเจาะมันมากๆไงในตอนต้นเกมเพราะผมสังเกตแล้วว่าฮีโร่แบบเนี้ยส่วนใหญ่แม่งไม่ค่อยออกกันเวทหรอกแบบโจ๊กเกอร์แบบเนี้ยแม่งไม่ออกหรอกครับกันเวทอะแม่งออกของ damage ของมันมาเพราะงั้นเนี่ยเราออกเป็นเจาะเล็กแบบเนี้ยจะบังคับให้มันออกเจาะเวทพอมันออกเจาะเวทเสร็จปุ๊บเราค่อยเปลี่ยนจากEvil Secret เป็นในส่วนของ Staff of Null ก็ยังไม่สายประมาณนี้นะครับ ฟาร์มไปเรื่อยมันรีบเห็นไหม cooldown เมื่อกี้ใช้ ulti ไปแล้ว ulti มาอีกแล้วใช้ ulti ไปแล้ว ulti มาอีกแล้วเร็วจัดๆนะครับเนี่ยฟาร์มไปเรื่อยฮะ ฟันหนึ่งที ulti โป๊กตีเนี่ยถ้าตีโดนก็โอเคนะแต่เขามี flicker นะก็ไม่เป็นไรก็แบบแยกดันแยกฟาร์มต่อ เวลาจะดันบ้านนะให้ดูง่ายๆว่าแบบเราดันได้หรือเปล่านะครับก็คือการมอง minimap นะครับว่าทีมเขาอยู่ตรงไหนถ้าแบบมองอ่ะเราอยู่ล่างใช่ไหมทีมเขาอยู่บน4ตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งอาจจะอยู่กลางอะไรเงี้ยก็ดันได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเรามองว่าแบบชิบหายแล้วทีมแม่งไม่มีใครโผล่ map เลยแล้วเรายังทะลึ่งดันอยู่อันนั้นอ่ะก็น่าจะตายครับ <laughs> หมายถึงเราอ่ะตายนะครับเพราะงั้นมอง minimap ดีๆก็สำคัญ แล้ว Zill บางทีก็ bug เนาะเห็นผมปาดาวกระจายป่ะปาดอกป่ะ ปาบูมแมลงไปบนแม่งออกซ้ายเฉยเลยเบลอจัดเบลอจัด ฟาร์มไปเรื่อย แล้วการออกรีอาอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเราแบบใช้คำว่าอะไรดีวะถ้าเราแบบโดนลดเลือดลด damage เยอะๆเงี้ยออกรีอาชิ้นที่4ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าเราแบบไม่โดน damage อะไรเลยแบบเล่น damage ใส่เขารัวๆอย่างเดียวเนี่ยก็ออกเป็นมงกุฎก็ได้มันก็โอเคอยู่ประมาณนั้นเนาะ การเล่น Zill เห็นปะ damage มันจะค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะ ฟันตุบตับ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  แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเข้าแล้วก็ให้เพื่อนตามครับถ้าเพื่อนไม่ตามก็ตายง่ายๆ <laughs> เป็นเขาเรียกว่าเป็นสัจธรรมของตัวละครแบบนี้อยู่แล้วทั้ง Zill ทั้งเพน เนี่ยเข้าสุดเข้าสุดหยุดบ่อตัวพวกเนี้ย ประมาณนี้อ่ะ ฆ่าเสร็จก็กลับครับฆ่าเสร็จก็กลับเห็นไหมถ้าอยากเร่ง damage แรงๆก็มงกุฎนะครับมงกุฎแล้วก็เจาะเล็กฟันทีหัวขาดตีนแตกกันเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าแบบติ๋มๆหน่อยอยากได้เลือดอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกเรียอาร์เบซิ่งครับผมช่วยคุณได้ แล้วก็เวลาเราเดินเข้าพุ่มอะไรเงี้ยพยายามกด ulti รัวๆก็ดีนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ตัวละครเรารอดตายนะครับ แบบสมมุติเขาดักพุ่มเราอยู่เงี้ยสมมุติเขาแบบกำลังพุ่งออกมาแล้วเรากด ulti รัวๆเราจะไปเกาะหัวเขาทันทีเลยแล้วแบบ ulti ของ Zill ก็อย่างที่รู้นะเวลากระโดดเกาะหัวปุ๊บเนี่ยตีปุ๊บเนี่ยรอบแรกอะมันจะเขาเรียกว่าอะไรว่ามันจะใบ้นะครับแล้วทำให้อีกฝ่าย slow นะก็คือแบบทำอะไรเราไม่ได้ติด ulti ปุ๊บฟัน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 ออกมาฟันเสร็จกระโดดหนีอีกอะไรเงี้ยเข้าสุดบอกแล้วผมเข้าสุด <laughs> เข้าสุดมากๆครับพี่เป็นตัวละครเข้าสุดแห่งปีฮะ ประมาณนี้นะสำหรับการเล่น Zill นะ ก็ใช้ว่าอะไรอ่ะไม่ได้เล่นยากนะครับก็เล่นง่ายเหมือนเดิมแล้วก็ที่ปรับมาคืออาจจะเล่นได้ตอน late game มากขึ้นกว่าเดิมด้วยก็ลองดูสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับทั้ง Zill ทั้งเพนซึ่งให้บอกตรงคือผมก็เกลียดทั้งคู่ <laughs> ผมก็เกลียดทั้งสองตัวละครเนี่ยแต่ว่าไหนๆมันก็มานะคนดูก็ขอกันมาเยอะก็เลยจัดให้สักนิดเนี่ยจัดให้สักนิดสักหน่อย เนี่ยแยกดันไป แยกดันไปแล้วก็อย่างหนึ่งสำหรับมือใหม่หัดเล่น Zill นะครับอย่ากระโดดพร่ำเพรื่อนะครับเพราะว่ากระโดดของเราเนี่ย cooldown นานนะครับถ้าไม่ตีแล้วไม่ติด stack อะไรเงี้ยกระโดดของเรา cooldown นานมากๆนะ อันนี้แบบหิวแหละหิวแหละดูออกเรียบร้อยจริงๆผมน่าจะแลกกับเขาไปเลยนะ ก็เปรี้ยวตีนไปแต่ไม่เป็นไรเรามีตายเกิดครับใช้ได้ใช้ได้แต่ว่าไม่ใช้ดีกว่าประมาณนี้ อ่ะก็ไปเอา Dark Slayer ก็ได้ครับผมตอนนี้เก็บ Dark เสร็จปุ๊บค่อยขึ้นบ้านเขาก็ได้ Zill ก็ถึงมันจะเปลี่ยนเป็นตัว late game ก็เถอะสำหรับผมนะแต่ว่าจบต้นเกมได้ก็ดีครับเพราะว่าตัวละครมันก็ยังมีกลิ่นอายของความเป็นตัวต้นเกมอยู่ดีอะนะจบต้นเกมได้ก็จะไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อเยอะนะครับเพราะ late game เนี่ย Zill เปิด ulti ไปถ้าเขายืนอยู่5คนเนี่ยก็หมาแล้วครับถูกไหมเพราะ ulti มันแชร์นะครับ ulti มันแชร์ damage อย่างที่เห็นนะ กระโดดไปปุ๊บ ulti อ่ะถ้าเขายืนอยู่5ตัวแล้วแบบฟันตัวหนึ่งหนึ่งทีฟันอีกหนึ่งตัวหนึ่งทีอะไรเงี้ยก็ทุเรศอ่ะ <laughs> บอกตรงว่าทุเรศนะครับเพราะงั้นจบได้จบนะครับจบได้จบตัวละครของ Zill อ่ะข้อดีอีกอย่างเห็นว่าเวลาเราเปิด ulti นะครับมันจะมีข้อดีที่ว่าเมื่อก่อน ulti Zill อ่ะถ้าเขากระโดด skill หนีไปอ่ะหนีไปก็คือแบบรอดแล้วแต่อันนี้คือแบบคือต่อให้แบบกด flicker หรือว่าใช้ skill อ้อยเปิด ulti หนีไปมันก็ยังโดดตามได้นะก็ถือว่าโอเคเหมือนกันใน patch นี้ เนี่ย ulti รีเร็วเห็นปะ14 วิ14 วิเหรอผมคิดว่า12โอ้ผมเข้าใจผิดนะ12 วิ cooldown ulti 10เอ้ย14เลย14 วิโอเคประมาณนี้นะครับซึ่งถามว่านานไหม ulti 14 วิก็ไม่นานนะสำหรับผม <laughs> สำหรับผมแบบใช้ปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับจังหวะไปยืนเด๋อๆยืนงงๆอยู่ถ้ามันใช้ ulti จนครบรอบอ่ะน่าจะ12 วิเกือบ12 วิเห็นปะพอใช้ ulti ครบแล้วพอแบบเมื่อกี้มันตายเร็วเกินไงก็เลยเป็น14 วิอยู่ที่ประมาณ13เนาะ13 14 วิ ulti Zill เรียบร้อยอ่ะค่อยๆเล่นครับขึ้นบ้านไม่ได้ก็ไม่ต้องขึ้นนะไปเอา Dark Slayer เดี๋ยวไปตี Dark Slayer ทุย Dark Slayer โชว์ซะหน่อย ไปตีน้อง Dark Slayer ประมาณนี้การเล่น Zill ก็อย่างที่เห็นเนาะไม่ได้เป็นตัวละครที่เล่นยากครับแต่ก็ไม่ใช่ตัวละครที่เล่นง่ายอะไรเลยนะครับถ้าพูดตรงๆนะ ปา skill โดดป้าฟันไป 2,000 อ่ะเราลองตี Dark Slayer ดูบ้างนะครับว่าจะ damage เท่าไหร่นะตุ๊บ เมื่อกี้เห็นไม่ชัดนะครับ ปุ๊บ damage 10,000นะครับเมื่อกี้ประมาณ 12,000นะถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าทุกคนลองย้อนดูก็น่าจะเห็นนะว่า 12,000 หรือหมื่นเท่าไหร่ไม่รู้แต่เป็นหมื่นนะครับคือ damage แรงมากๆนะครับ บอกเลยว่า damage แรงยับยับนะครับฟันหนึ่งทีแบบ Dark สะดุ้งอ่ะ ฟันแบบหนึ่ง combo แบบ Dark เลือดลดเยอะมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่ายิ่ง damage เวทเราเยอะเรายิ่งตีแรงขึ้นแล้วนอกจากตีแรงขึ้นแล้วเนี่ยเรายังตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอีกนะครับก็บอกเลยว่าหัวขาดตีนแตกกันเลยทีเดียวนะครับประมาณนี้สำหรับการเล่น Zill ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากดูฝากรอฝากติดตามกันด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นสกัดป่าเนาะเพราะว่าคนบอกว่า work กันแล้วก็ผมเอาไปเล่นวันนี้มาก็ค่อนข้างที่จะ work เลยทีเดียวเนาะก็รอดูกันแล้วกันนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนาะก็คอมเมนต์ขอกันมาได้ผมอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม